เรียบร้อยวู้ โอ้ my god ไป
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ และนี่นะครับผมก็เป็นคลิปนะสำหรับตัวของ Kalista นะครับที่มีการ buff มานั่นเองนะครับ ขอบอกนะครับผมว่าใน patch นี้นะตัวของ Kalista นั้นเก่งมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับก็จะมาโชว์ตัวของ gameplay ครั้งแรกหลังจากที่มีการ buff ขึ้นมานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในเกมนี้ตัวของ Kalista จะเล่นได้โหดแค่ไหนนะครับ เอาแมวมา แมวโกงกว่าเยอะเลย มีคนโดนกระทืบ เรียบร้อยวู้ วู้ โอ้ มีสตันแน่นอน โอ้ my god ว้าว ชิบหายละ ตายโอ้โห ไอ้เหี้ยเก่งเลย โอ้ my god ชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละ
มึงเตรียมตัวเข้าเข้า tier A ได้เลยสัตว์ท่านเล่นอย่างนี้ได้อะ ulti ไปเลย โอ้โห มันควรเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วเว้ย เออมันควรเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเว้ยวับมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ถ้าดึงแรงอย่างนี้ผมเน้นรูนเร็วๆน่าจะดีกว่านะก็ก็ใช่ครับ วาร์ปไม่ได้ เอาดีๆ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  โหอยู่ข้างล่างประมาณยี่สิบห้าล้านตัว แม่งลงมาเลนล่างประมาณแบบโคตรเยอะ ควรเอาไปเล่น top ก็ได้นะ top ก็ไม่แย่ แก๊งยังไงก็ให้ตัวทำซีซีไง <laughs> กระชากแรงชิบหายอะ สโลว์ให้ละ ไล่ไป ไม่ได้ โอ้โห my god ใช่ทีมต้องดี ต้องแบบทำซีซีแบบเข้าใจกันอะหยิบมาเล่นเฉยๆไม่ได้หรอก โดนแก๊งตายหาหมดตัวมันเกิดช้า อ้าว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  เห็นนะตาพิเศษเห็นนะ คนมาคนมามีคนมามีคนมาโอเค โอ้ยนิดเดียวฉี แม่งเอ้ยนิดเดียวเอง ถ้าต้องฮอตฟิกบัฟมาจริงๆ ได้แล้วหนึ่ง ไอ้แต่ speed แม่งน่ากลัวมาก โอ้ชิต ถอยก่อน โอเค แล้วมาอยู่ในผมที่แล้วมันมาอยู่กับผมในช่วงล่างทองอะดิ นึกภาพออกปะโดดเป็นจิงโจ้เลยเออโหดเนาะ นะครับ เฮ้ยใครก็ได้เปิดให้หน่อย ผมเป็น เอ ดี ซี ผมไม่ควรโดนเปิด นี่เก่งมากเหรอเก่งมากเหรอเฮียโดดเป็นจิงโจ้ของจริงเลยสัตว์เนี่ย ไปย่อใส่มันไปย่อใส่มัน ไปย่อใส่มัน มึงตายกันหมด เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยแบบ โอ้โหโดดโดด เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมันมันมันทำให้ผมแบบพิจารณาในการวาง tier มันใหม่ตอนแรกผมจะให้มันอยู่ tier B เลยเว้ย พอเป็นอย่างนี้แล้วแบบ ไอ้เหี้ยเครียดว่ะแบบยังไงอ่ะมันมันจะไป B ก็ไม่ได้ปะวะ บ้าปะเนี่ย ทุกคนว่าหลังจากมัน buff มันเนี่ยตอนนี้มันอยู่ tier อะไรที่เห็นผมเห็นผมเล่นอย่างนี้แล้วอะ